สวัสดีครับ ผมหมอพลนวดปัจจุบันสะท้อน วันนี้ผมจะมากล่าวถึงกลุ่มของอาการชา มาจากคอ ผมจะพูดถึงในแง่ของการตรวจวิเคราะห์นะครับ กลุ่มของอาการชาที่มาจากคอ บางกรณีเขาจะมีการชามือข้างเดียว นะฮะ ชามือข้างเดียวต้องมาตรวจสอบ ว่าอาการชานี่มาจากที่ใดนะครับ ในกรณีผมจะตรวจก็จะตรวจมือสองข้างนะครับ ตรวจดูว่ามีจุดเจ็บไหมนะฮะ กรณีนี้มีจุดเจ็บ นะข้างนี้จะมีอาการจุดเจ็บแล้วมึง บางครั้งเนี่ยกดไปแล้วมีการเขียว จุดบริเวณนี้จะเป็นจุดตำแหน่งของกล้ามเนื้อคอกระดูกคอเจ็ดชิ้น นะครับ ถ้าผมกดอย่างเงี้ย กดด้านนี้จะมีอาการเป็นพังผืดเล็กน้อย จะมีการการไหลเวียนของบริเวณคอกระดูกคอเจ็ดชิ้นด้านซ้าย ไม่ดีนะครับ มันจะมีการลำเลียงของหลอดเลือดมายังปลายนิ้ว ไม่ดีเช่นกันนะ บางกลุ่มของ อาการชา เป็นเวลานานนี่ เขาจะจะมีการตรวจสอบนะครับว่าปลายนิ้วจะมีอาการเขียวเหมือน เหมือนห่อเลือดบางกลุ่มของอาการนะครับ แต่จะให้สังเกตเนี่ย คนที่เป็นเส้นเลือดตีบเนี่ยจะเห็นเห็นชัดเลยว่าปลายนิ้วก็จะมีเขียวม่วงมากเลยนะฮะ นั่นก็คือกลุ่มของอาการที่มีปัญหาเรื่องของออกซิเจนเลี้ยงปลายนิ้วไม่เพียงพอ ในกรณีนั้นผมจะไม่ได้กล่าวถึงแต่ผมจะได้กล่าวถึงในกรณีที่อาการนิ้วชามาจากคอนะครับ กรณีอย่างนี้เราสามารถทำเองง่ายๆ หาอุปกรณ์ หัวไม้ขีดถ้าเราไม่มีหัวขีดเราก็ใช้ ปลายเรียบรอจิกลูกกากบาท โดยวิธีการกด ก็คือ กดกึ่งกลางนิ้วห่างจาก นิ้วห่างจากเล็บเล็กน้อยแล้วก็กด กด ค้างไว้แล้วก็ปล่อย อย่างเงี้ยแล้วก็ทำบ่อยๆ จากลักษณะที่มีการชา ถ้าเรากดไปเรื่อยๆจะมีการรู้สึกเจ็บ จะมีการตอบสนองของปลายนิ้วจะมี ออกซิเจนเนี่ยจะมาเลี้ยงที่ปลายนิ้วได้ดีขึ้นนะครับ ทำบ่อยๆอะไรที่เป็นกลุ่มของอาการชานี่ต้องใช้เวลาทั้งนั้นนะครับเนี่ย เราก็กดอย่างนี้นะครับ เนี่ยกดแล้วก็ปล่อย ที่ผมดูนี่นิ้วกลางข้างนี้จะมีการยุบตัวเนี่ยผมกดไปเนี่ยจะไม่คืนเนี่ยยุบ อย่างเงี้ยจะมีลักษณะของ อาการเฉื่อย นะฮะ สมองไม่ปลอดโปร่งไม่สดชื่นขึ้นนะฮะ นิ้วกลาง นะเนี่ย นี่ก็คือเนี่ยก็ไปคอได้เหมือนกัน อย่างที่ผมเคยได้ลงคลิปไว้นะครับ กลุ่มของอาการชา ทำแค่นี้ฮะ นิ้ว ทุกๆนิ้ว ทำซ้ำไปซ้ำมา เนี่ยห่างจากใต้เล็บเล็กน้อย ถ้าเราเข้าไปลึกมากเนี่ยมันจะเจ็บละ ห่างเล็กน้อยนะฮะ เราตรงกึ่งกลาง ตรงกึ่งกลางเนี่ยกึ่งกลาง ดูลักษณะที่ผมกดนะครับ ว่าไม่ได้กด ไม่ได้กด มากแค่กด กดนิ่ง แล้วก็ปล่อย เนี่ย กดนิ่งแล้วก็ปล่อย ทำบ่อยๆครับ ทำบ่อยๆ นี่คือวิธีง่ายแล้วฮะ ง่าย ง่าย นี่ นี่ผู้ป่วยมีการตอบสนองรู้สึก เริ่มเจ็บแล้วฮะ กดแล้วก็นิ่งแล้วก็ปล่อยแล้วก็ค่อยถอนนะครับ มีการตอบสนอง รีเฟกเนี่ยจะ นิ้วเนี่ยจะมีการอุ่นๆร้อนๆ กดแค่นี้ฮะ บางคนนิ้วตึง สามารถทำได้ครับ นิ้วตึง ถ้ารู้สึกนิ้วตึงนิ้วชี้ แล้วก็กดนิ้วชี้ ถ้ามีกลุ่มของอาการนิ้วชี้ชาอย่างเดียว แล้วก็กดนิ้วชี้อย่างเดียวครับ แต่ในลักษณะที่ผมจะพูดถึงกลุ่มของอาการชาที่มาจากคอคอตึงนะฮะ กล้ามเนื้อคอมีพังผืด เนี่ยเนี่ย มือก็จะเริ่มนิ่มลง มือที่มันเคยแข็งนี่ก็จะอ่อนตัวลงนะครับ แล้วก็มือก็จะมีลักษณะเลือดนี่ สีแดงนี่ดีขึ้นนะครับเนี่ยเลือดจะมีการไหลเวียนที่ปลายนิ้วละ ออกซิเจนเวียนที่ปลายนิ้วดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งนานๆไปชานานๆไปปลายเนี่ยจะมีการเขียวม่วงนี่คืออันตรายละ ถ้ามีการเน่าจะต้องตัดนิ้วทิ้งนะครับ นะที่นี่นี่ก็คือการตรวจสอบ ฮะตรงนี้ฮะข้อมือตรงนี้จากตอนแรกๆที่ผมกด ครั้งแรกนี่จะสังเกตว่าตรงเนี้ย จะมีการแข็งแล้วเป็นพังผืด นะตรงนี้เริ่ม ลักษณะฝ่อลงละ เล็กลง เล็กลงละ ถ้าเราจะสังเกตตอนแรกๆนะครับ ว่าตรงเนี้ย จะมีการแข็งบวม แต่ตัวเนี้ย เริ่มเริ่มดีขึ้นละเนี่ยเริ่ม อ่อนตัวลงละ เนี่ยฮะ แล้วก็มาดึงนิ้วเล็กน้อยนะครับ ครับนี่กลุ่มของอาการแก้นิ้วชาง่ายๆครับ เราสามารถทำได้ครับ วันนี้ผมคงจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ